สิบเอ็ดปวดสวนมังคลาสุตตัง เสวนาจะพาลานางปัญธินันจเสวนาปูชาจักุชนียานางเอตัมมังกลมุตตะมังปฏิรูปเทสาวาโสจักพุเพจากตะปุญญาตาอตตะสัมมาปณิทิจะเอตัมมังกลมุตตะมังพาหุชาจัสิปัญจาวินโยจัศสิคิโตสุภาษิตาจยาวาจาเอตัมมังกลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังพุตตะทารสะสังกโหนากลาจกรมันตาเอตัมมังกลมุตตมัง ทานันจะธรรมะจริยาจะตยาตการันจะสังฆโหอนาวชานีกรมานีเอตัมมังกัลโมตัมังอารติวิรติปาปามัชปานาจะสันเยโมอัปปะมาทูจะธรรมเมสุเอตัมมังกัลโมตัมังคารโปจันิวาโตจะสันตุธิจะกตานญูตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังกัลโมตัมัง อันตีจัสรวะจัสตาสมานานันจาทาสนังกาเลนะธรรมะสากัดฉาเอตามังกลมุตตะมังตะโปจพัพามะจาริยันจัอริยสัจจานาทสนังนิพพานาสชิกกริยาจัเอตัมังกลมุตตะมังพุทธะโลกะธรรมเหิต ตังยัสสกนะกัมปติอสุกังวิราชังเขมังเอตามังกลมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพัทธ,ธามาปราชิตาสัพพัทธ,ธสวดิงขชันติตันเตสังมังคลามุตตมันติ12บทสวดร,รัตนาปริร ยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายางรัตนังปณิตังณโนสมังอธิปธาคเตนะอิทัมปิพุทธะรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหตุขะยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชคาสกยามุนีสมาหิโตณเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหตุสัมพุทธเศถโทปริวันณียสุจริงสมาธิมา นันตาริกันยามาหุสมาธินาเตนะสมุนนะวิชติอิทัมปิธรรมเมรัะตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุเยปุคละอัตตสตังปรสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิหนติเตทะคินเนยาสุขาัาสตัสสาวกาเอเตสุทินานิมหพาราณิอิทัมปิสังเครตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนาสาทัพเหนะนิกามิโนโคตามาสาสนามเหตเตปฏิปัตตาอามาตั้งวิไคหละลัธามุทานิพุติงพุชมนาเอทามปิสังเคระตนังปนิตงังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขีนางปุรนังณวังนะัติสัมภวังวิรัตตจิตตายาติเกภวัศมิง เตคินาพีชาอาวรุนหิฉันทานิพันติทีรายธายัมปฏิปโปอิธรมปิสังคิรตนางปณนีตงังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหก 13. บุสิบสามบุสวดธรรมบวสหวัสสวัสด อัตตา,าเวชิตตังเสยโยยาจายังอิตราปรชาอัตตาทัานตสะโปสสนิจังสัญญาตะจาริโนเนวเทโณนัคณโพนามาโรสหพมุนาชิตตังอปะชิตตังกยิราตถารูป,ประสะชันตุโน 14. บส่บวดสวดเกสาปุตตะสูตร คาสิตามิตังเตนะภควตาตาชนะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอหะตุมเหมาอนุสะเวนมาปราะมะปรายะมาอิติกิรายะมาปิตตะกะสัมปทานนะมาตะกะเหตุมานยขคเฮนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฐินิชานักขันติยามาทัพระรูป,ปตายะมาสมโนโนคุยทาตุเมเหอตตนาว ชวชาเนื่องยาดค่ะ อิเมธรมมาอกุศลาอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวินยุคาหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาทินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาธายะธาตุมเหตตนาวะชาเนยญาธาอิเมธรมมากุศลาอิเมธรรมาอนวะชาอิเมธรรมาวินยุปัสธาอิเมธรมมาสมัตตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปะสัมปะชะวิหะเหยีาธาติ บวชสวดอุปนินยสูตรอุปนิยติชีวิตตมะประมายุงชรูปณีตัสะนะสันติตานาเอตังพงักยังมรเนเปคขมานูปุญญานิกย,ยิราธาสุขาวะนิอุปนิยติชีวิตตมะประมาอย่างชรูปณีตัสะนะสันติตานาเอตังพงักยังมรเนเปคมโนโลกามิสังปชาหีสันติเปกขัวโ,โยธะกายณะสังยมวาจายาอุทาเอตาสาตั้งตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวามาโนประกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติ เอสานิสังโสธรรมเมสุจิเมณทุกติงขจติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะธาปัญญายาปสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายาปสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตติยะธาปัญญายาปสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยา 16บทสวดอปนกะชาดกอปนกกฐานะเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตทธัญญาเมธวิตังคันเหยยะอปนกังพระหุมเวสรนางยันติปะพัตานิวนานิจะ อารามารุขาเจตยานิมนุษสาพยะตชิตตาเนตังโขสันานเขมังเนตังสามุตตะมังเนตังสรณะมคา,ามะสภาทุกขาปมุจติโยจะพุทันจะธรรมันจะสังคันจสนะสารนังคโตจัตตารีอริยสัจานิสัมมาปัญญายาปสติ ท,ทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขสัา,าจ,จะอติกมังอริยจะอทังคิกางทุกขูปะสะมะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณา,ามุตตมังเอตังสรณาะามะขัม,มะสัพัทุกข,ขปะปมุจจติ